สวัสดีครับพบกับรายการฟาร์มสุขข้างบ้านความสุขเล็กๆของคนรักการปลูกนะครับรายการที่จะพาทุกท่านมาแนะนำนะครับเนื้อหาสาระในการปลูกผักดีๆนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับการปลูกผัก แล้วก็การดูแลผักหน้าร้อนยังไงนะครับ ผักในหน้าร้อนนะครับจะปลูกยากกว่าผักในฤดูอื่น สักเล็กน้อยนะครับแต่ก็จะปลูกคล้ายๆกันแหละแต่จะมีส่วนดีเทลเพิ่มเติมเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อให้ผักของเรานั้นเจริญเติบโตได้งอกงามนะครับก็จะมีอยู่สามเรื่องหลักๆนะครับ หนึ่งเลยก็คือเรื่องของดินนะครับสองนะครับเรื่องของการให้น้ำนะครับสามนะครับเรื่องของการควบคุมและดูแล อ่าพวกเชื้อราและก็แมลงศัตรูพืชต่างๆนะครับผมก็จะมีเรื่องที่ต้องดูแล หลักๆอยู่ประมาณนี้นะครับก็ไม่แตกต่างจาก ฤดูอื่นมากเท่าไหร่นะครับผมโอเคเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามีรายละเอียดแบบยังไงกันบ้างนะครับผมครับผมก่อนอื่นก็ไปดูผักกันก่อนเลยนะครับว่าหน้าร้อนนี้ผมปลูกอะไรบ้างนะครับปลูกผักอ่าที่หลายๆคนบอกว่าปลูกยากในหน้าร้อนนะครับก็คือผักสลัดนะครับเนี่ยอันนี้เป็นกรีนคอสนะครับเนี่ยก็งามดีนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยสักครั้งนะครับแค่ผสมดินให้ดีนะครับแล้วก็ปลูกเลยครับผมอันนี้เป็นดินปลูกรอบที่ประมาณรอบที่สามนะครับ จะเป็นเค้กอ้อยผสมกับอ่า ปุ๋ยคอกขี้วัวนะครับอันนี้เป็น สูตรที่เอามาปรุงกับดินแล้วแล้วสูตรที่ผมจำหน่ายก็จะเป็นเค้กอ้อย ผสมขี้วัวหมักนะครับเป็นสูตรเข้มข้นนะครับหนึ่งถุงสามารถเอาไปผสมดินได้ หนึ่งต่อสองส่วนนะครับก็คือ ดินผสมสูตรเข้มข้นหนึ่งส่วนแล้วก็ดินทั่วไปตามท้องตลาดอีกสองส่วนนะครับผม นี่คือกรีนคอสนะครับก็ใหญ่มาก เทียบกับมือนะครับใหญ่ แล้วก็เขียวดีมากครับ อันนี้ก็เป็นพวกผักชีนะครับที่ใครๆหลายท่านบ่นว่ามัน เพาะขึ้นยากนะครับผมก็เอาเมล็ดมาทุบๆแล้วก็หว่านเฉยๆนะครับประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ขึ้นแล้ว ครับอันนี้ก็เป็น โหระพาครับ ที่เก็บเอามาจากร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ <laughs> ที่ไปกินแล้วหักกิ่งมาปัก เนาะ หลายคนส่วนใหญ่จะบอกว่าหน้าร้อนจะปลูกผักชนิดไหนดีนะครับมันก็สามารถปลูกได้ทุกชนิดนะครับผม <coughs> นี่ก็เป็นกรีนโอ๊กนะครับอันนี้อายุยี่สิบห้าวันนะครับอีกประมาณสิบ ห้าถึงยี่สิบวันก็ได้เก็บแล้วครับ เนาะมันก็สามารถปลูกได้ทุกชนิดนะครับดูแต่มันจะอยู่ที่การเจริญเติบโตว่า ผักชนิดไหนชอบอากาศแบบไหนนะครับแต่ถ้าเราดูแลดีๆเนี่ยเขาก็จะโตได้เหมือนกันนะครับโตได้งามเหมือนกัน เนาะเนี่ยมาดูกรีนโอ๊กผมแปลงนี้ อันนี้คือตัดขายไปแล้วนะครับ เนี่ย อันนี้คือเอาเก็บไว้ เอาไว้กินสงกรานต์นี่แหละครับเนี่ยเห็นไหม ฤดูร้อนนะครับเนี่ยแต่อันนี้เป็นพวกเล็กๆเนี่ยคือพวกที่เอามาแซมตอนที่ อ่าเอามาปักแซมตอนที่อีกต้นนึงมัน มันตายไปครับอันนี้ก็ยังไม่ครบกำหนดเก็บ แต่ตัวหัวใหญ่ๆเนี่ยคือครบหมดแล้วนะครับก็ตัดขายไป <laughs> เกินครึ่งแปลงแล้วอันนี้เก็บไว้กินสงกรานต์เฉยๆนะครับ นะเห็นไหมพวกสลัดแก้วอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ก็โตดีนะครับโอเคอันนี้ก็ สลัดแก้วเหมือนกันก็โตดีกำลังเริ่มทำแปลงใหม่ นะครับ เนี่ยครับดินที่ผมใช้ปลูกจะเป็นเค้กอ้อยล้วนๆเลยนะครับดินมันจะมี อ่า ความร่วนซุยที่ดีนะครับอ่าเรามาเข้าเรื่องแรกกันเลยนะครับเรื่องของดินนะครับผมจะใช้เป็นเค้กอ้อยนะครับซึ่งเป็นวัสดุที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุสารอาหารนะครับอันนี้คือเค้กอ้อยนะครับนิ่มๆเนี่ยเขาจะไม่ติดมือนะครับ อ่าคุณสมบัติก็คือเก็บความชื้นได้ดีนะครับแล้วก็ ในขณะเดียวกันก็ระบายน้ำได้ดีด้วยนะครับน้ำจะไม่ขังเนาะแล้วก็จะเป็นอ่า ตัวนี้ปุ๋ยคอกขี้วัวนะครับ เนี่ย ปุ๋ยคอกขี้วัวละเอียดเลยหมักแล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นขี้วัว แห้ง นะครับที่หมักแล้ว เรียบร้อย เนี่ย จะละเอียดแบบนี้กลิ่นจะไม่มีเลยนะครับ นะก็จะเป็นกลิ่นดินธรรมดานะครับ เนี่ยก็เอามาคลุกๆกันอย่างเงี้ย ครับ คุณสมบัติของดินที่เราใช้ปลูกก็จะครบถ้วนนะครับทั้งมีแร่ธาตุสารอาหารนะครับแล้วก็สามารถเก็บความชื้นได้ดีนะครับยิ่งในช่วงฤดูร้อนนะครับควรจะต้อง ผสมดินให้มีลักษณะที่ เก็บความชื้นได้ดี ตลอดทั้งวันนะครับ เดี๋ยวมาดูดินแปลงนี้กัน อันนี้คือแปลงที่ผม ปลูกกรีนโอ๊กไว้ก่อนแล้วนะครับ เนี่ย จะเห็นว่าหน้าดินนะแห้งก็จริงนะครับแต่ไม่ได้แห้งจ๋าเลยนะไม่ได้แห้งผาก <laughs> สามารถแบบร่วนซุยได้นะครับ เนี่ย แต่ข้างล่างครับก็ยังมีความชื้นอยู่อันนี้ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับเพราะว่าผมเก็บผักออกไปแล้วเนาะ เนี่ยก็ยังมีความชื้นอยู่ นะครับ มีความเปียกชื้นอยู่ถือว่าคุณสมบัติดินตัวนี้ ผ่านนะครับผมถ้าใครไม่มีเค้กอ้อยนะครับ ก็ใช้เป็นขุยมะพร้าวสับละเอียดก็ได้นะครับผสมกับดินถุงทั่วไปเนาะสำหรับท่านที่ปลูกในกระถางนะครับก็ยังมีวิธีทางเลือกอีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือ อันนี้ผมจะปลูกกลางแจ้งนะครับแต่ถ้าใครคุมสแลนก็ไม่ต้องมาซีเรียสเรื่อง อันนี้นะครับ ไม่ต้องมาซีเรียสเรื่องดินแห้งหรือว่าอะไรแต่อันนี้ผม ปลูกกลางแจ้งเลยครับผมเพราะว่า หนึ่งละ อ่า ภูมิทัศน์มันสวยกว่ากันนะครับถ้าจะมาคุมสแลนแล้วก็ อันนี้มันก็ดูไม่สวยนะครับ เนาะกลับไปกลับมาอยู่นี่แหละ อ่าแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับก็คือการหาวัสดุมาคลุมหน้าดินนะครับอันนี้ผมใช้ฟางเนาะอันนี้เป็นกล้า ผักชีครับผมหว่านไว้หนึ่งอาทิตย์มันก็งอกขึ้นมาแล้ว เพื่อ พรางแสงนั่นเองนะครับแทนผ้าสแลนเนาะคลุมหน้าดินของเราให้ชื้น นะครับไม่ให้หน้าดินเรา อ่าคายน้ำ มากไปเมื่อโดนแสงนะครับก็ยังจะเก็บความร้อนเอ้ยไม่ใช่ เก็บความชื้นได้ดีนะครับอีกอย่างหนึ่งของการคลุมฟางก็คือเวลาเรารดน้ำเนี่ยครับถ้าเราเพาะโดยเมล็ดนะครับเมล็ดเราจะได้ไม่กระเด็นกระดอนกระชอกไปไหนนะครับเพราะว่าน้ำจะโดนฟางก่อนแล้วค่อยไหลลงไปโดนเมล็ดนะครับอันนี้คือข้อดีของการคลุมฟางนะครับแต่ข้อเสียนะครับของการคลุมฟางก็คือเวลาเราจะพรวนดินนี่สามารถทำได้ลำบากนะครับ นะ โอเค อ่ะเดินไปเดินมานะครับ เรื่องดินนะครับก็ผ่านไปแล้วอ่ะเนี่ยแปลงนี้ผมเพิ่งผสมเสร็จ นะครับอันนี้ยังไม่ร่นน้ำแต่ก็ยังมีความร่วนซุยอยู่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับในการที่เรามาหมักดินแบบนี้นะครับเราจะป้องกันเชื้อรานะครับที่เกิดจากดินหรือว่ามาจากดินนะครับผมถ้านอกเหนือจากการตากดินแล้วนะครับจากการใส่ปูนขาวแล้ว ผมจะเพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับแต่นี้ผมจะไม่ได้ใส่ปูนขาวนะผมจะใช้เป็นตัวนี้นะครับ เป็นไตโคเทคนะครับชนิดผงนะครับของ เอส บี Biotech นะครับ ก็เป็น ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในคลิปนี้นะครับ เนาะเนี่ยครับก็ข้างในเขาจะเป็นซองอย่างนี้ เดี๋ยวนะแกะมือเดียวลำบากนิดนึง ครับด้านในเขาจะเป็นซองอย่างนี้นะครับเป็นซองผ้าอย่างนี้เนาะ เราก็เอาใส่กับผสมกับน้ำนะครับผมหนึ่งซองได้ผสมกับน้ำได้ยี่สิบลิตรนะครับแล้วก็ตักใส่บัว ราดเลยครับ เพื่อที่ไตโคเดอร์มาเนี่ยครับจะไปฆ่าเชื้อราในดินนะครับฆ่าพวกเชื้อโรคเชื้อโรคต่างๆนะครับ ทำให้ดินเราไม่มีเชื้อโรคนะครับแล้วก็พืชผักเราเวลามาลงปลูกนะครับ ก็จะไม่มีเชื้อราครับผม เนาะที่เกิดจากดินนั่นเองนะครับ เรื่องดินนะครับ ให้อุ้มน้ำได้ดีในระดับหนึ่งแล้วก็เก็บความชื้นได้ดีนะครับ เพราะว่าแดดช่วงนี้แรงนะครับผมเนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ใช้ฉีดพ่นนะครับ อ่าตอนเย็นสักประมาณสามวันครั้งนะครับ พ่นทุกวันได้ยิ่งดีครับ สามวันครั้งนะครับเพราะว่าช่วงนี้มีทั้งเนี่ยพายุนะครับดูท้องฟ้าดิ มีทั้งพายุแล้วก็ช่วงกลางวันก็จะเป็นแดดนะครับบางวันก็เป็นพายุอย่างเงี้ยสลับกันทำให้เกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับผม เนาะ โอเคนะครับเรื่องดินจบไปแล้วนะครับผมต่อไปเรื่องของการให้น้ำนะครับ ครับผมส่วนเรื่องของการให้น้ำนะครับผมจะใช้สายยางนะครับตัวนี้ แล้วก็เป็นหัวที่สามารถปรับได้เนี่ยครับก็ปรับให้มันเป็นฝอยๆหน่อยนะครับ เนี่ยก็ลดลงไปเลยครับ การให้น้ำผมจะให้สองเวลานะครับคือเช้าแล้วก็เย็นนะครับตอนเช้าเนี่ยจะให้น้ำที่ ในปริมาณที่เยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเขาต้องสู้แดดทั้งวันนะครับเราต้องให้น้ำเขาเยอะๆหน่อย เอาให้ชุ่มๆนะครับแต่ไม่ไม่ต้องแฉะนะ เอาให้ชุ่มๆกะว่าให้ชุ่มๆนะครับ อันนี้เป็นหญ้าหวานนะครับ หญ้าหวาน สนใจเดี๋ยวผมจะเพาะชำกล้าขายอยู่นะครับ อันนี้จะโลแล้วล่ะเคล การให้น้ำนะครับผมจะให้แค่สองเวลานะ อ่าแล้วก็ ช่วงกลางวันเนี่ยคือจะไม่ให้เลยนะครับเพราะว่ามีผลต่อใบของผักนะครับการมาให้น้ำช่วงกลางวันแดดๆเปรี้ยงๆเลยเนี่ยยิ่งถ้าผมปลูกกลางแจ้งแล้วเนี่ยครับ ยิ่งไม่เหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับการให้น้ำในช่วงกลางวันช่วงที่แดดจ้าๆนะครับประมาณ อ่าสิบเอ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสามเงี้ยครับ ไม่ควรเลยนะครับเพราะว่า ผมเคยให้ไปแล้วนะครับไม่แน่ว่าท่านอื่นเป็นเหมือนผมไหม เนี่ยครับมาเปิดรถอย่างนี้แหละแต่ไม่ได้รถเยอะนะรถแบบผ่านๆเงี้ยผ่านๆเงี้ย เพื่อให้ใบเขา ดูเปียกๆเฉยๆนะครับแต่ผลที่ได้นะครับ น้ำเจอกับแดดนะครับทั้งเชื้อราทั้งผักใบเหี่ยวนะครับสลดเหลืองตายเลยนะครับผม <laughs> ผมลองสองรอบก็เป็นสองรอบนะครับ อ่าน้ำในสายยางไม่ได้ร้อนนะ เดี๋ยวบางท่านจะบอกว่าน้ำในสายยางร้อนหรือเปล่าเพราะว่าโดนแดดไม่นะครับผมจะเปิดน้ำทิ้งออกก่อนเนาะ ค่อยมารดนะครับผม เนี่ย น้ำนะครับยิ่ง เอามารดอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นละอองฝอยเกาะตามที่ใบเห็นไหม ถ้าโดนแดดนะครับจุดเดือดเขาจะเดือดได้เร็วกว่า อ่านึกออกใช่ไหมครับ ยิ่งเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะเขาจะร้อนได้เร็วกว่าเนาะแล้วก็ น้ำร้อนแล้วก็เหมือนเราเอาน้ำร้อนมารดน้ำผักอะครับ <laughs> แทนที่ผักจะสดชื่นกลับเป็นแบบตายไปเลยนะครับอันนี้คือผม ลองดูแล้วนะครับหรือว่าท่านอื่นอาจจะลองแล้วไม่เป็นไรก็อันนี้ก็ต้อง อันนั้นด้วยนะครับเพราะว่าทางผมลองแล้วมันไม่ work นะครับ ก็เอามาแนะนำกันนะครับ ตอนเย็นนะครับก็รด ปกตินะครับตอนเย็น ผักที่ผมให้ดูตอนต้นคลิปก็คือผักที่ผ่านแดดมาทั้งวันนะครับสังเกตได้ว่าจะไม่มีอาการเฉาเลยเนาะ ถ้าดินเราดีนะครับผักเราแข็งแรงนะครับ พวกปัญหาพวกนี้ก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ครับ พวกผักใบเฉาพวกอะไรเนี่ยครับ เพราะว่าดินเราสามารถเก็บน้ำ เพื่อให้ผักเรา ดูดกินได้ในช่วงกลางวันนะครับ เขาจะเฟรชเหมือนนักกีฬาออกกำลังกายเนี่ยครับร้อนๆมามีน้ำกินก็จะสดชื่น อันนี้กะเพรานะครับพริก ครับการให้น้ำผมก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ การให้ปุ๋ยนะครับผมจะฉีดเป็น ฮอร์โมนนมสดถั่วเหลือง นะครับ ช่วงเช้า ตอนที่มีแดดอ่อนๆนะครับประมาณสองโมงเช้าถึงสามโมงเช้านะครับ สามโมงเช้าหรือเก้าโมงเช้านั่นแหละ ครับผมก็จะฉีดพ่นนะครับให้สองวันครั้งเพื่อให้ เวลาเขามีแดดเขาจะสังเคราะห์แสงได้ดีนะครับผมแล้วก็มีวิตามินมีแร่ธาตุสารอาหารเสริมให้กับ ผักของเรานะครับ พวกกรดอะมิโนต่างๆเนาะเขาก็ไม่ได้จำเป็นต้องกินแค่ อาหารหลัก เอ็น พี เค เท่านั้นนะครับเขาก็ต้องการสารอาหารอื่นบ้างครับผมเขาถึงจะ โตได้ดีนะครับ เนี่ยตอนเย็นผมก็ไม่ได้รดเยอะเพราะว่า เอาแค่ เขาหายเหนื่อย จากตอนกลางวันที่โดนแสงมาเต็มวันก็พอนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนนะครับตามหลักของธรรมชาติหรือว่าตามหลักของ ต้นไม้ของใบไม้ของผักอะไรต่างๆก็ช่างที่เป็นพืชนะครับเขาจะคายน้ำในตอนกลางคืนนะครับเราไม่ต้องรดเยอะก็ได้ โอเคนะครับการให้น้ำก็จะมีประมาณนี้ นะครับรดให้ทั่วๆก็พอตอนตอนตอนเย็นนะครับ หลังจากรดน้ำแล้วเราก็จะมาอ่า ฉีด นะครับ ชีวพันธุ์นะครับเพื่อที่จะ ควบคุม แมลง ศัตรูพืชเชื้อราต่างๆนะครับในช่วงตอนเย็นนะครับทำไมมาฉีดช่วงตอนเย็นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับ เดี๋ยวอันนี้รดน้ำให้เสร็จก่อนแป๊บนึง <laughs> ครับผม ครับส่วนพวกเชื้อราแล้วก็แมลงศัตรูพืชนะครับผมจะใช้เป็นตัวนี้นะ ครับ เป็นไตรโคเดอร์มานะครับเพื่อใช้กำจัดพวกเชื้อราต่างๆนะครับใช้อันนี้ผมจะใช้ผสมในถังฉีดพ่นนะครับผมแล้วก็ เป็นไตรโคเทคนะครับก็คือไตรโคเดอร์มานั่นแหละครับก็ผสมถังฉีดพ่นเหมือนกันนะครับผม นะครับถังฉีดพ่นของผมเป็นถัง อ่าปริมาณ อันนี้ผมผสมไปแล้วนะปริมาณ สิบสองลิตรนะครับตัวนี้ก็คือใช้อันนี้หนึ่งถุงนะครับ ไม่ควรใช้ผสมกันนะครับที่ผมบอกไปว่าคลิปแรกคลิปก่อนหน้านี้ของ เอส วี Biotech นะครับที่ใช้ผสมกันนะครับผมใช้ อ่า ยูเทคกับไตรโคเดอร์มาผสมกันนะครับผมอันนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่การออกฤทธิ์นะครับแล้วก็ประสิทธิภาพมันจะไม่ได้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าอยากให้ได้เต็มร้อยนะครับก็คือ อ่า ผสมแยกนะครับแล้วก็ฉีดพ่นทีละครั้งนะครับ เนาะ แล้วก็ใช้มีอีกตัวนึงครับ อันนี้คือสารจับใบนะครับผมก็จะฉีดพ่นตอนเย็นนะครับ โอเคเดี๋ยวอันนี้ผมผสมแล้วนะเดี๋ยวไปฉีดพ่นกันนะครับการฉีดพ่นนะครับผมก็จะ ฉีดพ่นทั้ง ข้างบนใบแล้วก็ใต้ใบนะครับ ใต้ใบก็ใช้หัวฉีดเข้าไปอย่างนี้ นะครับเพราะว่าส่วนมากพวก หนอนพวกอะไรนะครับจะอยู่ใต้ใบนะครับพวกเพลี้ยอ่อนต่างๆนะครับ จะอยู่ใต้ใบผมก็ฉีดใต้ใบเสยขึ้นมา นะครับ แล้วก็ฉีดข้างบนด้วย การจะฉีดพ่นพวกนี้นะครับเนื่องจากอ่า สารชีวพันธุ์ส่วนใหญ่นะครับจะเป็นพวก เชื้อแบคทีเรียพวกเชื้อรานะครับพวกนี้จะไวต่อแสงแล้วก็อุณหภูมิมากนะครับเราควรฉีดถ้าอยากให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่า เปอร์เซ็นต์ที่ในการออกฤทธิ์ของมันสูงนะครับเราควรฉีด ในช่วงเย็นๆนะครับเพราะว่าปริมาณของ อ่าความร้อนอ่ะ จะน้อยนะครับแสงก็น้อยนะครับผมเชื้อราพวกนี้ก็จะออกฤทธิ์ได้เต็มที่นะครับแล้วก็อีกพวก บิวเทคนะครับฉีดตอนเย็นนะครับเพราะว่าตอนกลางวันนะครับแมลงพวกอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยออกมาหากินในตอนกลางวันนะครับ ช่วงตกกลางคืนกลางดึกตกดึกเงี้ยครับมันจะออกมาหากินกันนะครับเราก็ต้องฉีดในช่วงนั้นเนาะ ช่วงเย็นนะครับเผื่อเวลา พวกแมลงออกมาเกาะกินใบผักเราก็จะติดเชื้อพวกนี้ไปนะครับแล้วก็ไปเข้าไปทำลาย เป็นเนื้อเยื่อเข้าไปทำลายนะครับ ในตัวของแมลงพวกนี้นะครับผม เราก็ควรจะฉีดในตอนเย็นทั้งไตโคเดอร์มาแล้วก็ บิวเบเรียนะครับ เนี่ยก็ฉีดคุมไปเลยนะครับ เนี่ยฤดูร้อนนะครับปลูกได้ดีมากเลยนะครับมะเขือ อันนี้ บ้านผมเรียกมะเขือเคียนะครับนี่เห็นไหมพวกแดงๆนี่คือพวกเชื้อราแล้วก็อ่าอันนี้ อะไรอ่ะ เพี้ยไฟนะครับ ฉีดไปเลย เจอเนี่ยพวกนี้ครับ ก็ฉีดพ่นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องของการพรวนดินนะครับอันนี้ก็สำคัญมากๆเช่นกันนะครับกับการ เก็บ ความชื้นไว้ในดินนะครับอ่าสังเกตว่าถ้าหน้าดินของเราแห้งนะครับเดี๋ยวไปดูตรงนี้ ถ้าหน้าดินของเราแห้งนะครับเวลาเรารดน้ำนะ เดี๋ยวไอสาธิตแปลงหน้าดินแห้งๆเนี่ยอันนี้ก็ได้ อันนี้คือพักไปหลายอาทิตย์แล้ว ครับ เนี่ยถ้า ดินเราแข็งๆแบบนี้ เรารดน้ำเข้าไปใช่ไหม เขาจะไม่ค่อยซึมนะครับน้ำเขาจะ อยู่อยู่ข้างบนนะครับจะไม่ซึมลงไปเลยทันทีนะครับ เนาะ แล้วก็ การพรวนดินนะครับก็คือการเพิ่มออกซิเจนให้กับ รากพืชนะครับผมถ้ามีออกซิเจนเข้าไปในดินของเราได้รากพืชได้รับออกซิเจนที่เพียงพอนะครับพืชของเราก็จะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็แข็งแรงนะครับการพรวนดินถือว่าสำคัญมากๆนะครับ เนาะ พรวน สักประมาณอาทิตย์ละครั้งก็ได้เนี่ยผมพรวน เนี่ยอย่างแปลงเนี้ย ผมก็พรวนเนี่ยเพิ่งพรวนไปเนี่ยครับ อาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับพรวนตามร่อง แล้วก็เวลาเราใส่ปุ๋ยก็จะโรยได้ง่ายๆนะครับใส่ปุ๋ยก็จะใส่ได้ช่วงประมาณนี้ครับแต่ถ้าเป็นแปลงนี้ก็จะใส่ลำบากแล้วใส่ปุ๋ยอ่ะเห็นไหม <laughs> มันใบมันก็จะขึ้นมาคุมดินนะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นใส่ปุ๋ยทางน้ำแทนนะครับ อย่างเช่นปุ๋ยหมักขี้วัวอะไรเงี้ยครับลดไปนะครับผม โอเคครับหลักๆก็จะมีอยู่สามเรื่อง นะครับแล้วก็รายละเอียดยิบย่อยนิดหน่อยนะครับก็เรื่องดินครับเรื่องการรดน้ำแล้วก็เรื่องการ ควบคุมศัตรูพืชต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแมลงหรือว่าเชื้อราต่างๆนะครับ เนาะก็จะเพิ่มมาจากฤดูอื่นนะครับ เพราะว่าฤดูร้อนเนี่ยมันโรคและแมลงเยอะแล้วก็ อะไรมันก็ต้องเยอะไปหมดนะครับ <laughs> ไม่เหมือนฤดูหนาวครับอันนี้เป็นฤดูของเขาเลยปลูกยังไงก็งามนะครับ ช่วงหนาวเนาะ ไม่ค่อย มีปัญหาอะไรมากเท่าไหร่ครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวขอฉีดเพลี้ยไฟอันกะเพราก่อน นะครับกะเพราถ้าเกิดออกดอกแล้วเขาจะ เริ่มใบไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเราควรเด็ดเด็ด เด็ดยอดเขาออกเด็ดยอดที่เป็นดอกอะครับ เนี่ยอันนี้ผมเด็ดไปส่วนหนึ่งละอันนี้ยังเด็ดไม่เสร็จ สังเกตว่ากอนี้ก็จะงามกว่ากอนี้เพราะว่าอันนั้นมันเป็นแบบ เป็นดอกกันหมดแล้ว เขาก็จะเหมือนคนนี่แหละถ้าเกิดเป็นดอกเป็นเมล็ดเป็นผลออกมาก็คือพร้อมที่จะ ตายละ อ่าอย่างน้อยเขาก็มีลูกมีหลานไว้สืบสกุลเห็นไหมเขาก็จะพร้อมจะตายของเขาแล้ว <laughs> เนาะเหมือนคนเลย โอเคครับผม ครับผมสำหรับการปลูกผักใน หน้าร้อนแล้วก็การดูแลผักในหน้าร้อนนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับหลักๆเลยก็คือคืออ่า การเตรียมดินนะครับผมสองคือการรดน้ำนะครับสามก็คือการป้องกันควบคุมแมลงศัตรูพืชหรือว่าพวกเพลี้ยหรือว่าพวกเชื้อราต่างๆนะครับที่มากับหน้าร้อนนะครับเพราะว่าหน้าร้อนเราไม่ได้มีเฉพาะแดดนะครับมีทั้งฝนมีทั้งพายุฤดูร้อนด้วยยิ่งช่วงนี้สงกรานต์นะครับผมวันนี้ก็ อ่าอีกสองวันก็สงกรานต์นะครับหลังจากที่ผมอัดคลิปนี้นะครับ เนาะ ก็ จะมีพายุพายุ <laughs> ฤดูร้อนนะครับต่างๆเข้ามานะครับก็ แน่ๆแหละสงกรานต์ของทุกปีคือฝนตกนะครับ ก่อนหน้านี้ก็ตก เฉลี่ยอาทิตย์ละครั้งก็ได้นะครับผมก็ทำให้มีเชื้อรา มีเชื้อโรค ต่างๆ นะครับมาในแปลงผักของเราเนาะแต่ การที่เราป้องกันไว้นะครับก็คือการฉีดพ่นพวกไตรโคเดอร์มาพวกยูเวเลียนะครับไว้ก็เป็นการป้องกันที่ดีนะครับผมแล้วก็ได้ผลด้วยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับบริษัท เอส วี Biotech นะครับที่ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆให้ผมใช้นะครับแล้วก็เป็นสปอนเซอร์ในคลิปนี้ด้วยนะครับผมสังเกตว่าผักของผมนะครับ เนี่ยตอนโดนแดดเปรี้ยงมาทั้งวันนะครับตอนยังไม่รดน้ำก็ยังสดชื่นดีนะครับไม่มีอาการเฉาใดๆเลยเพราะว่าดินนะครับ มีความชื้นที่เหมาะสมนะครับแล้วก็สามารถกักเก็บ น้ำไว้ให้อ่า ผักของเราได้กินอย่างพอเพียงนะครับไม่ขาดน้ำนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าผักไม่ขาดน้ำจะทำให้ผักสลัดของเราเนี่ยไม่ขมนะครับ เนาะ อันนี้ก็คือเคล็ดลับผักกรอบแล้วก็ไม่ขมของผมนะครับแล้วก็มีตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือฮอร์โมนนมสดถั่วเหลืองนะครับอันนี้ผมจะขายที่ขวดละห้าสิบบาทนะครับเป็นขวดเล็กประมาณนี้ สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรมั้งประมาณนี้ครับก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับทางไลน์นะครับครับสำหรับการปลูกผักในหน้าร้อนก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาสาระเนื้อหาความรู้ดีๆมาฝากกันอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ สวัสดีครับ สุขสันต์วันปีใหม่ไทยครับ แต่ปีนี้คงจะไม่ได้สาดน้ำอ่ะเนาะเพราะว่า ก็โควิดกันนะครับ <laughs> ใครจะสาดก็สาดได้นะแต่ผมกลัว ไปครับ